สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นินมาพักผ่อนกับครอบครัวนะคะที่ Castiglione della Pescaia นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับชาวสวิสนะคะ หรือว่าจะบอกว่าชาวสวิสก็ได้นะ เพราะว่าเขาจะชอบมาอาบแดดอะไรกันที่นี่กันนะคะ เดี๋ยวนินพาไปดูในเมืองกันนะคะ เมืองนี้ Castiglione della Pescaia นะคะ ว่ามีบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ เป็นเมืองเล็กๆที่สามารถเดินเที่ยวได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเมืองเล็กๆนะคะ ซึ่งข้างในเนี่ยมันจะมีถนนกลางเมือง ซึ่งถนนกลางเมืองเนี่ยก็จะมีพวกร้านอาหาร ของฝากของกินอะไรนะคะ แล้วก็ด้านบนตรงนู้นนะคะ ก็จะมีปราสาทเล็กๆอยู่ด้านบนด้วยนะคะ Castiglione della Pescaia นะคะ ในอดีตนะคะ เคยเป็นเมือง เคยเป็นป้อมปราการยุคกลางมาก่อน จะเห็นได้ว่าสถาปัตยกรรมที่นี่นะคะ จะใช้หินในการสร้างเป็นตัวปราสาท แล้วก็จะมีกำแพงอยู่ล้อมรอบเมืองนะคะ ซึ่งไม่ได้มีการทำลายโครงสร้างแต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็คือจากเมื่อกี้ตรงจุดจอดรถอยู่ตรงด้านหลังตรงนู้นนะคะ นินก็เดินเข้ามาตรงกลาง แล้วก็เดินมาย้อนอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งประตูนะคะ เดี๋ยวนินจะพาไปดูว่าตัวที่เมืองเนี้ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ ตรงนี้มันจะมีร้านกาแฟนะคะ ที่ชื่อว่าลิลลี่นะคะ ร้านนี้ก็จะมีขนมให้กินเยอะแยะเลยค่ะ นี่เป็นร้านเบเกอรี่ประจำนะคะที่กิน เมืองในเขตตอนใต้ของทาง Italy นะคะ ส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นเมืองที่อากาศค่อนข้างดี อุณหภูมิโดยเฉลี่ยนะคะ จะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบห้า องศานะคะ ร้อนได้พอกับไทยเลยนะ ทะเลสาบทางฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นทะเลสาบอ่ะ ทะเลฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นทะเลที่ค่อนข้างที่จะเย็น น้ำทะเลค่อนข้างเย็นไม่เหมือนทะเลทางฝั่งเอเชียนะคะ
ทางข้างหน้านะคะจะเป็นทางพาทุกท่านนะคะ เดินเข้าไปชมป้อมปราการด้านบนนะคะ ซึ่งป้อมปราการนี้นะคะ จะเป็นป้อมปราการที่ใช้ในการเฝ้าดูภัยโจมตีที่จะเข้ามาสู่เมืองนะคะ ถ้าเรามองจากไกลๆนะคะ เมืองนี้ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ร้านค้าส่วนมากที่นี่นะคะจะเปิดกันค่อนข้างสายพอสมควร ร้านอาหารที่นี่จะเปิดประมาณช่วง สิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายสองโมง แล้วก็ช่วงเย็นนะคะ จะเปิดประมาณ หนึ่งทุ่ม จนถึงสี่ทุ่มเลยนะคะ อันนี้ดูดีจัง นี่ก็จะมีที่นั่งอยู่ด้านหน้าด้วยเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีลูกศรเห็นไหมคะ อยู่ตรงนี้ เขียนว่าทางขึ้นไปโบโรโกเมดิวาเร นะคะ พาเข้าไปดูข้างในนะคะว่า เป็นยังไงบ้าง ตรงนี้เป็นปราสาทบอโรโนเป็นปราสาทยุคกลางนะคะ ซึ่ง นี่เป็น โบสถ์นะคะแล้วก็นี่เป็นทางเข้า ซึ่งมัน มีลักษณะคล้ายๆกับเมืองเล็กๆที่อยู่ในตัวปราสาทแห่งนี้นะคะก็จะมีเป็นเสา เห็นไหมคะ พอเข้าออกมานะคะแล้วก็อยู่ทางด้านขวามือนะคะ ก็จะมี เป็นร้านอาหารที่ นี่นะคะ ชื่อ Fortezza เห็นว่าแบบดูมีเสน่ห์ดีนะเมืองเล็กๆขนาดนี้ นะคะจะเป็นทางขึ้นไปตรงจุดชมวิวแล้วก็อีกตรงนึงนะคะก็จะสามารถเดินไปตรงจุดชมวิวได้ทั้งสองทางเลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะทางเดินขึ้นไปทางตัวป้อมนะคะโดยเป็นทางที่แคบๆแล้วก็จะมีซอกซอย ตรงนี้นะคะก็จะเป็น จุดที่เราสามารถที่จะเห็นวิวของทางทะเลนะคะ ได้อย่างสวยงาม
ตอนนี้เราก็กลับออกมาจากทางด้านจุดชมวิวนะคะ มาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ตรงนี้จะเป็นฝั่งเขตทางฝั่งเมืองนะคะ ซึ่งถือได้ว่าป้อมปราการแห่งนี้นะคะก็ตั้งอยู่ในตำแหน่งที่มี location ที่ดีทีเดียวเลยนะคะเพราะว่าสามารถที่จะเห็นวิว ไปได้ สุดลูกหูลูกตาจริงๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งนะคะที่เราสามารถจะเดินได้จากจุดเมื่อกี้นะคะที่เราไปถ่ายรูปตรงจุดชมวิวตรงเมื่อกี้แล้วก็เดินมาทางด้าน ขวาซ้ายมือใช่ไหมซ้ายมือจากตรงทาง
โบสถ์ด้านหน้าเพื่อนๆนะคะ คือโบสถ์เซนต์จอห์นแบปติสต์นะคะ สร้างในศตวรรษที่ สิบหก โดยการนำห้องเก็บอาวุธมาดัดแปลงทำเป็นโบสถ์นะคะ
ไปดูกันนะคะ ในโบสถ์มีอะไรกันบ้าง ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเดินไปที่ปราสาทกันแล้ว ก็คือจากตรงโบสถ์นะคะ ที่เราถึงตรงโบสถ์เนี่ยเราเดินออกทางด้านขวาไปเรื่อยๆนะคะ ทางลง ไปเรื่อยๆก็จะพาเราไปที่ตรง ปราสาทนะคะ นะคะ ป้ายบอกทางไปทางปราสาทนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ Palazzo Centurioni
ปราสาทแห่งนี้นะคะ เปิดให้เข้าฟรี โดยที่ข้างในนะคะ จะเป็นการจัดแสดงภาพวาดนะคะ มีแค่ชมแค่สองห้องเอง เราก็ออกมาชมเมืองด้านนอกกันต่อเลยค่ะ
แล้วก็ออกจากที่ตรง ปราสาท เมืองด้านบนแล้วนะคะ ไปทางประตูเมือง นี้ กลับตามทางที่เรา เดินมานะคะ ตรงนั้นเป็นร้านขายผลไม้นะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นร้านขาย พวกเส้นนะคะ แล้วก็พวกเนื้อ เดินตรงมานะคะคุณก็เที่ยวไปเลี้ยวไปทางด้านซ้ายมือมีบันไดเล็กๆตรงนี้นะคะ ก็เดินลงไป ตรงเขตนี้นะคะ จะเป็นโซนประมงนะคะ ซึ่งจะมีร้านขายอาหารทะเลอยู่ตรงโซนด้านนี้นะคะ ซึ่ง จะเปิดตอนช่วงเย็นๆนะคะ อันนี้เป็นร้านเดียวนะคะ ที่เปิดอยู่ก็เลยมาที่ร้านนี้กันนะคะ สังเกต ซึ่งหากเพื่อนๆสังเกตนะคะ ก็จะมีเรือประมงเต็มไปหมดเลยนะคะ อยู่ตรงย่านน้ำนี้นะคะ ซึ่งเขาจะไปหาปลานะคะ มาจากตรงทะเลฝั่งด้านนู้น แล้วก็จะเป็นจุดทางเข้ามาจอดที่ตรงนี้นะคะ
ตรงทางชายทะเลของ Castiglione della Pescaia นะคะ ก็จะมีชายหาดนะคะ ให้บริการสำหรับผู้ที่มาเยือนนะคะ โดยแถวนี้เนี่ยก็จะมีร้านอาหารอยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
ยังไงบ้างคะกับเมืองเล็กๆ Castiglione della Pescaia นะคะ ก็ฝากไว้นะคะ เผื่อเพื่อนๆมาเที่ยวทางฝั่งนี้จะได้รู้ว่าในเมืองนี้มีอะไรนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ